คิว แอนด์ เอ ตอบคำถามเรื่องตะกรุดเก้ากุ่มทำไว้ในคลิปที่แล้วใช่ไหมคะ ในเรื่องของความเป็นตะกรุดเก้ากุ่มเนี่ยเอกลักษณ์คือรวมกันอยู่เป็นกลุ่ม เราจะพบเจอเรื่องของจำนวนของตะกรุดดอกน้อยๆ ที่ถักทอเรียงร้อยรวมกัน บ้างก็มีด้านนอก แปด มีหัวใจ หนึ่ง บ้างก็ด้านนอกมี เก้า เนี่ยแน่แท้ แต่ทีนี้แหละค่ะว่าสำหรับการตอบคำถามคลิปนี้นั่นก็คือว่าเจอตะกรุดเก้ากลุ่มเนาะในรูปลักษณะที่มีจำนวนมากกว่า เก้า ดอก และอย่างนี้จะเรียกว่าตะกรุดเก้ากลุ่มได้หรือเปล่านะ นี่แหละค่ะถึงเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นตะกรุดล้านนา เป็นทั้งศิลป์และศาสตร์ที่รวบรวมอยู่ในตะกรุด เพราะว่าครูบาอาจารย์ในสมัยเก่าก่อนค่ะ การสรรสร้างตะกรุดบ้างก็เป็นการสรรสร้างในวาระในรอบในจำนวนที่จำกัด บ้างก็เป็นการสรรสร้างโดยการให้ต่อบุคคลอย่างชัดเจนค่ะ จึงทำให้เราจะเจอตะกรุดนั้นมีจำนวนอาจจะมากกว่าที่เราพบเห็นโดยทั่วๆไป แต่ด้วยลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ คือการรวมและถักทอขึ้นมาเป็นพู่ลักษณะนี้เนาะ มีทั้ง แปด ดอก มีทั้ง เก้า ดอก บางคนมี สิบเอ็ด ดอก บางคนมี ยี่สิบ กว่าดอก เป็นดอกใหญ่มาเลย รูปลักษณะไหนก็ตาม เราก็ยังเรียกว่าตะกรุดเก้ากลุ่มอยู่ดี